ยุคโควิด เลี้ยงไก่กินไข่เอง
ไก่คือไข่เองละ
สวัสดีจ้าพ้อกันกับพี่ปานอีกแล้วเนาะค่ะ คลิปนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งช่างสมหมายเพิ่นเฮ็ดคอกไก่พันไข่ค่ะ เอาเลี้ยงไว้ กินไข่เนาะเฮ็ดคอกน้อยๆในช่วงสถานการณ์โควิดก็ เป็นการประหยัดเนาะค่ะ เฮาก็มาเว้าจาทักทายเว้า คุยกันตามประสาเพื่อนบ้านเนาะเดี๋ยวจั่งใดก็มาเบิ่งบรรยากาศการเฮ็ดคอกไก่ของช่างสมหมายไปพร้อมๆกันกับพี่ปานได้เลยค่ะ
2,000 กว่าบาท
อ๋อที่ว่าซื้อมาจากทาง Lazada
เออ
ใช้ดีบ่
มีอยู่เบิดไปแล้ว
อ๋อ
ทั้งปืนทั้งหยังนี่ล่ะ
ช่างใหญ่เพิ่นว่าใช้ดีอยู่
ให้ดีอยู่
อันใดอันที่เอามายิงปืนตับตับตับนี่บ่อันนี้ติยิงปืนน่ะ
อะไรนี่ปืน
โอ้เพิ่นว่าใช้ดีอยู่โอ้
มันติด
อืมเอามันติดว่าเข้าไปเดี๋ยวต้องเอาออก ถ้าอยู่ซื้อมาเพิ่นเป็นช่างเพิ่นก็ได้ใช้เนาะ ออกไปล่ะ
เอาแล้ว โอเค
อันนี้เฮาสิยิงหยังนี่
มันยังใหม่เลยยันเด็กเลย
อ๋อบ่ตอกเลยว่าต่อไป
พอแล้ว
มื้อนี้เดี๋ยวช่างใหญ่สิสาธิต
เดี๋ยวยิ่งเลย
ช่างใหญ่สิสาธิตการยิง แพงบ่ลูกมันน่ะ
สั้น ตั้งมา100 กว่าบาท
อ๋อ100 กว่าบาทซื้ออยู่ไส
จะอยู่ก่อน
ซื้ออยู่กกข้อ กกข้อ อันนั้นบ่ ไทยวัสดุบ่อัน
โอ้ย
วิรัตบ่หรือยังอันทวีพันธ์ วิรัต
เสียมันยิ่งอัน แต่เนี่ยมันเขาก็เลย นี่แปดปูไปเนี่ยบอกก็เลยนั่น
ตั้งแต่กี้มันก็เป็นยุคแต่อั่นเกษตรกรรมเนาะ เดี๋ยวนี้มันหมด เออ เบ้ยคือคักแท้มันแต่
ไอ้นี่ตัวสำคัญมันว่าสอนอยู่นี่
อืม มันบ่อันตรายผู้ทายบ่
เฮ้ยแต่ละใจมันล่มตัวนี้ล่มตัวนี้ก็ไว้ก็อย่างนี้ ตัวนี้ว่ามันสอน
อ๋อใจยิ่งอะ
ทั้งใต้แล้วนี่ นี่ใจความอะไร
ซื้อมาสร้าง ตั้งแต่ซื้อมานี่สะดวก
ใคร
สะดวกกว่าตอกตะปู
ก็ตอบกับปูอยู่
อ๋อ
จากนี้ต่อไปจะเฮ็ดไม้ก็เที่ยวอันนี้มาใส่ มันเฮ็ดไม้ก็เที่ยวเฮ็ดไม้
ครับผม โอ้
ไก่มันหัวหลมบ่นั่น
<laughs>
เฮ็ดไว้ซื้อได้บ่จักว่าไก่สิลมกันเลย เกิดไก่หัวบ่ลมอย่างนี้เฮ็ดไม้อยู่
<chuckles>
แต่ว่าบ่เลี้ยงตัวมันบ่ออกหรอก
<chuckles> มัน
มันบ่น้อยกว่านี้ดอกไก่แม่สาวพุ่นเนาะ
อือฮึ
แต่ว่าบ่เลี้ยง หัวมันหลมบ่ แต่หัวไก่บ่ใหญ่ปานใดนะ
บ่เอามาทดลอง
บ่ทนไว้ทนไก่มาเสร็จ มีอยู่หรือว่าของอีหมูนี่มีบ่
ซื้อให้แล้วหนึ่งห่อก็ต้องไปอีกสอง ก็ต้องทำการด่วนลูก
<chuckles> แนววัดระยะเพิ่นก็เลย
บ่ล่ะ
<laughs>
ไม่
เดี๋ยวนี้หมดหลายปานใดแล้วตั้งแต่เฮ็ดมานี่
ทำอะไร
บ่ทันได้ไล่
อันนี้ 45บาท มันก็ว่าเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งบ่เป็นว่านั่นเด้
ซื้อมา300 กว่าบาท
ซื้อมา300ซื้อมา 300
อือฮึ อ่าฮะ
ราคา300
ค่ะจากที่สอบถามเพิ่นว่าหมดค่าใช้จ่ายในการ สร้างคอกไก่หลายปานใดแล้วเพิ่นก็บอกว่าหมดไปประมาณ1,000กว่าบาทแล้วเนาะค่ะ กว่าจะเสร็จก็น่าจะอยู่บ่เกิน3,000เนาะ พี่ปานก็จะรอให้เพิ่นเอาไก่พันไข่มาลงแล้วจั่งจะกลับมา ถ่ายคลิปอีกเทื่อหนึ่งก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมคลิปของพี่ปานมาจนจบ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพ้อกันกับพี่ปานได้อีกในคลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ